บวชมาเพื่อละเพื่อวางบวชมาเพื่อละเพื่อวางแต่พวกเรามันไม่ยอม บวชมาเพื่อสั่งสมของกิเลส และจะให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อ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 ไปได้ยังไง มันก็หมดสิ้นจบอยู่ที่พวกเราเป็นผู้กระทำเพราะสิ่งที่ใช่ธรรมใช่วินัยเราก็บอกว่ามันไม่ถูกไม่ต้อง ไม่มีดอกหลวงพ่อน้อยเห็นไหมล่ะเขาประมาทเราเนี่ย เขาคอมเมนต์เรา สอนแบบนี้ไม่เคยได้ยินได้ฟัง แล้วจะได้บารมีที่ไหน ก็บารมีในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะ รักษาหลักธรรมหลักวินัยนั่นเลยนั่นเลย จะเอาขนาดไหนล่ะ แต่ไม่มีโบสถ์ไม่มีโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่กุฏิวิหารใหญ่ แล้วจะเอาบารมีมาจากไหนท่านว่า ไม่มีหรอกคำสอนตัวนี้ ไม่เคยได้ยินได้ฟังได้มาจากไหนท่านว่า ให้คนดูในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ ก่อนที่จะมาประมาทหลวงปู่นั่น แล้วแต่ใจเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เพียงพูดให้ฟัง นานาจิตต่างนี้จึงแตกแยกนิกายไปจนประมาณไม่ได้ แตกแยกครูบาอาจารย์แตกแยกนิกายเพราะเห็นต่างจากธรรมจากวินัย สิ่งที่ได้บุญ ก็เลยเป็นการได้บาปแทน นี่เรื่องของเรื่องมัน ผลสุดท้ายก็เละตุ้มเปะ สร้างวัดวาราม ร้อยจุดพันจุดหมื่นจุดแสนจุดล้านจุด ก็เป็นเหมือนการสร้างบาปมาหามเพิ่ม เพราะตำหนิติเตียนผู้ทรงธรรมทรงวินัย บุญกุศลไม่งอกงามไม่งอกเงย มีแต่จะจมลงจมลงสู่สถานที่ต่ำก็คือมหาอเวจีนรกต่อไป เห็นไหมพระเทวทัต พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่เอาตัวนี้มันชอบธรรมที่สุด อย่าเลยอย่าเลยเทวทัตที่เธอพูดนะมันไม่ใช่ นี่ตถาคตนี่แสดงธรรมด้วยเหตุด้วยผลตัวนี้ถูกต้องดีงาม พระเทวทัตไม่ยอม นี่ความเห็นต่างเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ พวกเราก็เลยเป็นศิษย์พระเทวทัตเต็มโลกเต็มสงสารไม่ใช่ศิษย์ของพระตถาคตเจ้า พอหลวงปู่เอาธรรมะออกสอนด้วยความเมตตา ด้วยความเป็นจริงเพื่อต้องการให้พระพุทธศาสนาที่เป็นของแท้ออกเผยแผ่ ต่อไป ชั่วลูกชั่วหลานกลับว่าเป็นของปลอมไป มันต้องมีคนเข้ามากราบมาไหว้เยอะๆมีคนฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นหลายล้าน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 วิว โน่นแหละ จึงเป็นของแท้จึงจะเป็นผู้มีบารมีมาก มีเหลือในสมัยพุทธกาล หลวงพ่อก็จะถามพวกเราเนี่ยพวกพระเราเนี่ย ถึงบาสุวิกาด้วยเด้อมีเหรือในสมัยพุทธกาลนี่ที่พระพุทธเจ้าใช้ตัดแล้วตัด บอกพวกเราว่านี่เป็นแบบนี้แบบนี้ เธอต้องเล่นเฟซนะเล่นลิงเล่นไลน์นะต่อไปในภายภาคหน้าเธอต้องทำอย่างนี้มีเหลือในคำสอน เธอต้องพกโทรศัพท์ เธอต้องออก ติ๊กต็อก เธอต้องออกเฟซมีคนมาดูเป็นหลายล้าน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 วิว จึงจะเป็นผู้มีบารมีมีเหลือในหลักคำสอน หลวงพ่อก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทั่วโลกนี่แหละ แต่โน่นอยู่ป่าอยู่เขาโน่น นี่ผ่านตามป่าตามเขา หาสถานที่ที่สงบงบเงียบ เพื่อประพฤติปฏิบัติตน เป็นพระ ที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ นั่นผู้ทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลเป็นอย่างนั้นเลยพูดให้ฟัง พูดเพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยนะ ไม่ได้พูดเพื่อตำหนิติเตียนผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ได้ตำหนิ